โอ้โหดูตัว โอ้โหโอ้โหโอ้โห ดูกำไม่มิดนะครับ ตัว ดูหัวดิ ครับสวัสดีครับ วันนี้ เราจะมาทำกุ้งเผากันนะครับ กุ้งแท้ๆจากแม่น้ำปราจีนบุรีนะครับ โอเคนะครับ ก่อนอื่นเราจะ น็อกกุ้งด้วยน้ำแข็งนะครับเราจับกุ้งมาแล้วเราก็ ใส่น้ำแข็งโปะจนกุ้งสลบไปเราก็มาเริ่มผ่าตัดมันได้เลยนะครับ
สดต้องกิน ต้องสดต้องกิน
นี่นะครับ นี่ครับวิธีการตัดนะครับเราเอาขาออกก่อนเลย ทิ้งไปเลยนี่ ตัวนี้แทงเจ็บมากนะครับ ตัดง่ายๆ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บจบ นี่นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะทำขั้นตอนต่อไปเลยอันนี้มันมีหลายตัวเดี๋ยวค่อยว่ากัน เรามาทำ บางคนไปผ่าข้างหลังนี้ผิดวิธีนะครับมันไหลเละอดแดกนะครับ นี่ของเรานี่
มีอดแดกเลย
ผ่า
ทำไมตัด
ข้อ
ก็ มันก็ต้องแบบ เรียวๆอ่ะเข้าใจไหมอาจารย์ นี่นะครับเราผ่านี่เลยกรรไกรเล็มเลยที่เป็นผังผืดมัน เล็ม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  นี่ดูเล็ม เห็นไหมพอเล็มแล้วปุ๊บ วางกรรไกร อันนี้มีดจะใช้แบบคมๆอะไรก็ได้นะครับผมสั่งมา แบบนี้ มันจะโค้งมัน ไอจากรอยที่เราตัดเรากรีดเลยนะครับ กรีดกรีด กรีด นี่ กรีด กรีดหัวทั้งหัว เฉือนที่เดียวนะครับอย่าไปเรื่อยครับถ้าไปเรื่อยมันแหลกหมดนะครับ นี่เราก็แหวกเลย ดู แหวกเลย นี่นะครับ ขี้มันจะอยู่ตรงส่วนนี้นี่เห็นไหมเราก็เด็ดออก เราเห็นไส้นี่ไม่ใช่พยาธินะครับนี่ไส้กุ้ง นี่ เราก็ดึงออก นี่ปึ๊บ เนี่ยจะเป็นลักษณะนี้เราก็วางเลย แล้วเราก็ สำคัญที่ ปิดฝาให้มันระอุ ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าย่างเสร็จเราเป็นไงโอเคนะครับบ๊ายบาย
2,000 years later.
แทนผลงานย่างกุ้งของเราครับเหลืองอลามนะครับ ต้องขอบคุณร้านสีดำนมสดแอดบ้านริมน้ำตายายจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำแล้วก็ นี่นะครับเป็นหน้าตาของกุ้งเผาที่ร้านนะครับเดี๋ยวจะทิ้ง ลิงก์ของแฟนเพจร้านไว้ให้นะครับเป็นแม่น้ำ เป็นกุ้งแม่น้ำปราจีนจากแม่น้ำแท้ๆนะครับ ตัวจะโหใหญ่มาก นี่นะครับ กุ้งของทางร้าน ยังไงเพื่อนๆถูกใจก็ขอให้เพื่อนๆฝากกดติดตามฝาก Subscribe แล้วก็ฝากไลค์ด้วยนะครับสวัสดีครับ